สรุปพรบโรคติดต่อ สองห้าห้าแปด ผู้รับสนองประยุทธ์จันทร์โอชา ให้ไว้ สิบ สิงหาคม สองห้าห้าแปด โดยคำยินยอมของสภานิติบัญญัติแห่งชาติ บังคับใช้ หก มีนาคม สองห้าห้าเก้า มีทั้งหมด เก้า หมวด ความหมายต่างๆ โรคติดต่อ คือ โรคที่เกิดจากเชื้อโรคหรือพิษของเชื้อโรค ซึ่งสามารถแพร่โดยทางตรงหรือทางอ้อมมาสู่คน ต่อไป โรคติดต่ออันตราย คือ โรคติดต่อที่มีความรุนแรงสูง และสามารถแพร่ไปสู่ผู้อื่นได้อย่างรวดเร็ว ต่อไป โรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวัง คือ โรคติดต่อที่ต้องมีการติดตามตรวจสอบ หรือจัดเก็บข้อมูลอย่างต่อเนื่อง ต่อไป โรคระบาด คือ โรคติดต่อหรือโรคที่ยังไม่ทราบสาเหตุของการเกิดโรคแน่ชัด ซึ่งอาจแพร่ไปสู่ผู้อื่นได้อย่างรวดเร็วและกว้างขวาง หรือมีภาวะของการเกิดโรคมากผิดปกติกว่าที่เคยเป็นมา ต่อไป พาหะ คือ คนหรือสัตว์ ซึ่งไม่มีอาการของโรคติดต่อปรากฏ แต่ร่างกายมีเชื้อโรคนั้น ซึ่งอาจติดต่อถึงผู้อื่นได้ ต่อไป ผู้สัมผัสโรค คือ คนซึ่งได้เข้าใกล้ชิดคน สัตว์ หรือสิ่งของติดโรค จนเชื้อโรคนั้นอาจติดต่อถึงผู้อื่นได้ ต่อไป ระยะติดต่อของโรค คือ ระยะเวลาที่เชื้อโรคสามารถแพร่จากคนหรือสัตว์ที่มีเชื้อโรคไปยังผู้อื่นได้ โดยทางตรงหรือทางอ้อม ต่อไป แยกกัก คือ การแยกผู้สัมผัสโรค หรือพาหะไว้ต่างหาก จากผู้อื่นในที่เอกเทศ เพื่อป้องกันมิให้เชื้อโรคแพร่โดยทางตรงหรือทางอ้อมไปยังผู้ซึ่งอาจได้รับเชื้อโรคนั้นๆ จนกว่าจะพ้นระยะติดต่อของโรค กักกัน คือ การควบคุมผู้สัมผัสโรคหรือพาหะให้อยู่ในที่เอกเทศ เพื่อป้องกันมิให้เชื้อโรคแพร่โดยทางตรงหรือทางอ้อมไปยังผู้ซึ่งอาจได้รับเชื้อโรคนั้นๆ จนกว่าจะพ้นระยะฟักตัวของโรค หรือจนกว่าจะพ้นความเป็นพาหะ ต่อไปคุมไว้สังเกต คือ การควบคุมดูแลผู้สัมผัสโรคหรือพาหะโดยไม่กักกัน อนุญาตให้ผ่านไปในที่ใดๆก็ได้ โดยมีเงื่อนไขว่าเมื่อไปถึงต้องแสดงตัวต่อเจ้าพนักงานควบคุม เพื่อรับการตรวจทางแพทย์ เพื่อป้องกันมิให้เชื้อโรคแพร่ ระยะฟักตัวของโรค คือ ระยะเวลาตั้งแต่เชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายจนถึงเวลาที่ผู้ติดโรคแสดงอาการป่วยของโรคนั้น ต่อไป โรคติดต่อแบ่งเป็นสี่ประเภท คือ หนึ่ง โรคติดต่อ สอง โรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวังมีทั้งหมด ห้าสิบเจ็ด โรค สาม โรคติดต่ออันตรายมีทั้งหมด สิบสี่ โรค สี่ โรคระบาด โคโรนาไวรัส คือโรคติดต่ออันตรายที่ประกาศล่าสุด รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข มีอำนาจประกาศให้ท้องที่หรือเมืองท่าใดนอกราชอาณาจักรเป็นเขตติดต่อโรค ต่อไป อธิบดีกรมควบคุมโรค มีอำนาจประกาศชื่อ อาการสำคัญ และสถานที่ที่มีโรคระบาด ต่อไป คณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติ มีประธานคือ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เลขาคือ อธิบดีกรมควบคุมโรค มีผู้ทรงคุณวุฒิคือ รัฐมนตรีแต่งตั้งทั้งหมด สี่ คน โดยผู้ทรงคุณวุฒิดำรงตำแหน่งทั้งหมด สาม ปี ต่อไป คณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติแต่งตั้งคณะกรรมการด้านวิชาการ โดยมีประธานคือผู้ทรงคุณวุฒิจากคณะกรรมการโรคติดต่อ ทำหน้าที่ให้คำแนะนำแก่รัฐมนตรีในการประกาศเขตติดโรค ให้คำแนะนำอธิบดีในการประกาศโรคระบาด และให้คำแนะนำประกาศยกเลิกเมื่อสงบ ต่อไป สำนักงานเลขานุการของคณะกรรมการด้านวิชาการ คณะกรรมการ คือกรมควบคุมโรค รับผิดชอบงานด้านธุรการ ต่อไป คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด มีประธานคือผู้ว่าราชการจังหวัด มีกรรมการหกคน กรรมการจากอปทสองคน มีเลขานุการคือนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด ต่อไปคณะทำงานประจำช่องทางเข้าออก มีประธานคือเจ้าหน้าที่หน่วยงานของรัฐ ซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบช่องทางนั้น ต่อไปคณะกรรมการโรคติดต่อกรุงเทพมหานคร มีประธานคือผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร มีกรรมการเก้าคน มีเลขานุการคือผู้อำนวยการสำนักอนามัย ต่อไปการเฝ้าระวังโรคติดต่อ คือถ้ามีโรคติดต่ออันตราย โรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวัง โรคระบาดเกิดขึ้น ให้ หนึ่ง เจ้าบ้าน ผู้ดูแลบ้าน แพทย์ที่รักษา ผู้รับผิดชอบในสถานพยาบาล ผู้ทำการชันสูตร หรือเจ้าของสถานประกอบการนั้น แจ้งเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อ สอง แจ้งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด หรือกทม สาม แจ้งกรมควบคุมโรค ต่อไปการป้องกันและควบคุมโรคติดต่อ คือ เมื่อรัฐมนตรีประกาศให้ท้องที่ใดเป็นเขตโรคติดต่อ ให้เจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อประจำด่านระหว่างประเทศ ออกคำสั่งเป็นหนังสือ ให้เจ้าของพาหนะจากเขตติดโรคนั้น ดำเนินการก็คือ หนึ่ง กำจัดความติดโรค สอง ให้พาหนะจอดในที่ที่กำหนด สาม ให้ผู้ที่เดินทางมากับพาหนะตรวจแยกกัก กักกัน คุมไว้สังเกต รับการเสริมภูมิ สี่ ห้ามเข้าหรือออกจากพาหนะนั้น ห้า ห้ามนำวัตถุสิ่งของออกจากพาหนะนั้น โดยให้ผู้รับผิดชอบช่องทางเข้าออกปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง จัดการสุขาภิบาลสิ่งแวดล้อม สอง จัดการสุขาภิบาลอาหารและน้ำ สาม กำจัดยุงและพาหะนำโรค ต่อไป อำนาจหน้าที่ของเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อคือ หนึ่ง มีหนังสือเรียกบุคคลใดมาให้ถ้อยคำก็ได้ สอง เข้าไปในพาหนะอาคารระหว่างพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตกหรือในเวลาทำการ หากเกิดความเสียหายแก่บุคคล ให้ทางราชการชดเชยความเสียหายให้ผู้นั้น โทษต่ำสุด ปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท โทษสูงสุดจำคุกไม่เกิน สอง ปี หรือปรับไม่เกิน ห้าแสน บาท ต่อไป หากไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อ มีโทษจำคุก หนึ่ง เดือน หรือปรับ หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ต่อไปหากมีโรคติดต่ออันตรายแล้วไม่แจ้ง มีโทษปรับ สองหมื่น บาท ต่อไปหากเข้าบ้านหรือพาหนะที่มีโรคติดต่ออันตรายโดยไม่ได้รับอนุญาต มีโทษคุกหนึ่งปี ปรับ หนึ่งแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ต่อไปเจ้าของพาหนะหากไม่ปฏิบัติตามคำสั่ง มีโทษคุกสองปี ปรับ ห้าแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เพิ่มเติมนะคะ กลุ่มที่ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงระยะแรก ได้แก่ หนึ่ง บุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขด่านหน้าทั้งภาครัฐและเอกชน สอง บุคคลที่มีโรคประจำตัวคือโรคทางเดินหายใจเรื้อรังรุนแรง เช่น ปอดอุดกั้นเรื้อรัง และโรคหอบหืดที่ควบคุมไม่ดี โรคหัวใจและหลอดเลือด โรคไตเรื้อรังระยะ ห้า ขึ้นไป วงเล็บไตวายเรื้อรัง โรคหลอดเลือดสมอง โรคมะเร็งทุกชนิดที่อยู่ในระหว่างเคมีบำบัด รังสีบำบัด และภูมิคุ้มกันบำบัด โรคเบาหวาน โรคอ้วนที่มีน้ำหนักมากกว่า หนึ่งร้อย กิโลกรัม หรือ บี เอ็ม ไอ มากกว่า สามสิบห้า กิโลกรัม ต่อตารางเมตร สาม เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมโรคโควิด สิบเก้า